ไปดูพี่น้องชาวจังหวัดสตูลค่ะ ล่าสุดเขาเปิดฤดูการล่าแมงพลับบนต้นสนริมทะเลคุณผู้ชม เพื่อนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารรสเลิศยังไม่พอส่วนหนึ่งเอาไปขายสร้างรายได้ปังมาก วันละสูงสุด สามพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ถือไม้ยาวๆนี่กำลังสอยแบบนี้นะนี่คือภาพของชาวบ้านที่กำลังใช้ไม้ไผ่สอยแมงพลับ
เลยค่ะ
หรือว่าแมงพลัดก็ได้ค่ะ บนต้นสนริมชายหาดบ้านราวัยอยู่ที่ตำบลขอนคลานอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล จะมีให้เห็นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกๆปีนะ ปีนี้เนี่ยก็พบว่ามีชาวจังหวัดสตูลที่มาจากอำเภอควนกาหลงอำเภอละงู แล้วก็อำเภอเมือง ตลอดจนชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทุ่งว่าเนี่ยต่างพร้อมใจกันนำไม้ไผ่ยาวๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ขวดน้ำออกมาตามล่าหาแมงพลับ เพื่อนำไปปรุงเป็นอาหารขาย วิธีการนะคะคุณผู้ชมอ่ะเขาใช้ไม้ไผ่ที่ด้านปลายเนี่ยจะมีขวดน้ำ
อืม วันหนึ่งลูกค้าพี่ ขายจริง ๆได้ประมาณเท่าไรได้อะคะออเดอร์
ตัดออกมาให้เป็นแฉกๆเล็งไปยังปลายกิ่งสน เมื่อเห็นตัวแมงพลับเนี่ยเขาก็จะใช้ไม้ไผ่สอย แล้วก็กระทุ้งให้แมงพลับเนี่ยมันตกลงมา หากมีตัวไหนร่วงหล่นลงมา คนข้างล่างเนี่ยเขาก็ต้องตามเก็บนะคะ หรือหากเจอใกล้มือก็หยิบจับมาได้เลยสำหรับช่วงเวลาที่เหมาะกับการออกตามล่าหาแมงพลับเนี่ยก็เขาบอกว่าเป็นช่วงกลางคืนค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไร เพราะว่าแมงพลับเนี่ยจะชอบแสงไฟเหมือนแมลงทั่วไป แค่เอาไฟหน้ารถส่อง แล้วก็เขย่าต้นไม้ที่แมงพลับเกาะอยู่เนี่ยมันก็จะบินมาหาแสงไฟเองทำให้จับได้ง่ายขึ้นค่ะ
เลยค่ะ
เราไปเจอ นางอาพรยศสิริเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ที่พาเราออกล่าแมงพลับด้วยเนี่ยก็บอกว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงเลยนะคะเขาหาแมงพลับได้
ก็ เขย่าให้มันตกลงมา แล้ว
สิบถึงสี่สิบกิโลกรัมเลยทีเดียว
ก็ประมาณ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหน้าตาของแมงพลับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมีออเดอร์เข้ามานะคะ ทั้งออเดอร์แบบปรุงสำเร็จ นะแล้วก็เอาแบบตัวเป็นๆไปทำเองก็มีเหมือนกันจนมีรายได้จากการหาแมงพลับเนี่ยวันละ สองพัน ถึง สามพัน กว่าบาทเลยนะคะ นี่เป็นรายได้ต่อวันนะคุณผู้ชม แต่ถ้าช่วงเวลากำลังหาถ้ามีนักท่องเที่ยวมาขอซื้อเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งขายแบบเต็มขวดน้ำอัดลม ขวดใหญ่เลยเขาขายแบบนี้คุณผู้ชม ขวดละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ เรียกได้ว่าหาไปก็ขายไปเลยนะ ใต้ต้นสนริมชายหาดแบบนี้บรรยากาศก็ดีด้วยนะ
อืม
นี่คุณผู้ชมนะราคาดีด้วย
นี่หนักเท่าไรคะอันนี้
ตัวนี้ประมาณสี่กิโล
สำหรับแมงพลับนะคะเขานิยมเอามาทำอะไรคุณ
สี่กิโล ไหนกันคะเนี่ย
อยู่ใกล้ๆ
ผู้ชม
อ๋อใกล้
นี่
ๆ
เอามา
แล้วก็มีการไปทำเด็ดปีกเด็ดหางคู่
เอามาผัดหัวกะทิ แล้วก็ปรุงรสได้ตามใจชอบเลย ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทยดำเล็กน้อย เรื่องรสชาติเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าโอ้โหอร่อยเด็ดนะ จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารรสเลิศ ถือเป็นอาหารประจำฤดูกาลที่หนึ่งปี มีให้รับประทานเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนี่คุณผู้ชมเอาเข้าปากไปแล้ว นี่ใครเคยชิมไหมคะ แมงพลับรสชาติเป็นอย่างไรนะ ลองส่งข้อความมาบอกดีๆหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์นะ Facebook Live ณ ขณะนี้นะ ว่าอร่อยหรือเปล่าค่ะ
ยายไม่เคยกินเลยตั้งแต่เด็กไม่เคยกิน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ